สวัสดีท่านท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้เรามีข่าวมาอัปเดตถึงวันที่นักเตะเชลซี ชุดแชมป์สโมสรโลก เตรียมกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมที่ค็อบแฮมในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ รวมถึงนักเตะใหม่อย่างเอสเตวาลวิลเลียนด้วย หลังจากที่นักเตะสิงห์บลูคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมาครองได้สำเร็จ นักเตะเหล่านั้นก็ได้รับอนุญาตให้พักผ่อน สาม สัปดาห์ และใช้โอกาสนี้อยู่กับครอบครัวและคนที่รัก ก่อนที่การทำงานจริงจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยโปรแกรมปรีซีซั่นของเชลซี มีลงอุ่นเครื่องกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนและเอซีมิลานที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์วันที่ แปด และ สิบ สิงหาคมตามลำดับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเรามีเวลาเพียงแค่ สี่ วันก่อนเริ่มเกมปรีซีซั่น ฉะนั้นวันที่ สี่ สิงหานี้มันจะเป็นวันที่นำจิ๊กซอว์ทั้งหลายมาประกอบเข้าด้วยกัน ทั้งนักเตะตัวหลักจากทีมชุดแชมป์โลก สตาร์หน้าใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา และดาวรุ่งที่ฝึกซ้อมอยู่ก่อนหน้านี้ ทั้งหมดนี้จะได้เริ่มลงซ้อมภายใต้แผนของมาเรสกาอย่างจริงจังเต็มรูปแบบ เพื่อเตรียมความพร้อมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอย่างแข็งแกร่ง ในขณะเดียวกัน เชลซีก็กำหนดให้วันที่ สี่ สิงหานี้ เป็น deadline ที่ชัดเจนในการเสริมทัพครั้งใหญ่ สอง ราย เพื่อให้มาเรสกาได้เตรียมทีม และเราก็ได้แต่หวังว่าจะได้เห็นผู้เล่นใหม่อย่างซาวีไซมอน และยอเรลฮาโตมาฝึกซ้อมที่ค็อบแฮมได้ทันเวลา ซึ่งในตอนนี้เชลซีกำลังเจรจากับแอร์เบไลป์ซิกและอาแจ็กซ์อยู่ โดยคาดว่าทั้งสองดีลจะสามารถปิดได้ในเร็วๆนี้ และนักเตะอีกคนที่แฟนๆสิงห์บลูตั้งตารอคอยอย่างสูงก็คือเอสเตวาลวิลเลียน หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก แฟนๆ รอคอยที่จะได้เห็นฟอร์มของดาวรุ่งรายนี้ ขณะที่เขาปรับตัวเข้ากับทีมของมาเรสกาก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ สุดท้ายแล้ว เชลซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก จะมีหน้าตาผู้เล่นเป็นอย่างไร และมีรูปแบบการเล่นอย่างไร เราต้องคอยติดตามกันต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังครับ